ขอต้อนรับเข้าสู่บอร์ดเกมประจำเดือนของเดือนมิถุนายน เราไปดูกันเลยค่ะว่ามีเกมอะไรบ้าง บาย
สวัสดีครับ ผมชื่อเจ เป็น GM ร้านคูณคูณ Best of the Month ประจำเดือนมิถุนายนนี้ได้แก่ King of Tokyo Dark Edition หรือชื่อภาษาไทยก็คือ ราชันแห่งโตเกียว ตัวกล่องนะครับจะมีความ dark สมชื่อ Dark Edition มากนะครับ มีหน้าของสัตว์ประหลาดตัวเอกอยู่ด้วย เกมนี้เป็นเกมปาร์ตี้เหมาะสำหรับผู้เล่น 2-6 คนขึ้นไป มีระยะเวลาการเล่นอย่างน้อย 30 นาที artwork ทั้งหมดของเกมนี้ไม่ว่าจะเป็นด่านหรือตัวสัตว์ประหลาดนั้นถูกออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้มีความดุดันน่าเกรงขามมากยิ่งขึ้น โดยในเกมนี้ก็จะมีลูกเต๋าแบบใหม่ ที่จะมีความ รู้สึกได้ถึงความหนักหน่วง แล้วก็มีความใหญ่ สะใจมากเลยนะครับ มีโทเค็นต่างๆ รูปแบบใหม่ ที่จะมีความสามารถใช้ในความสามารถต่างๆ ไม่เหมือนกัน และ ทีเด็ดของเกมก็คือโทเค็นสายฟ้าสีที่สวยงามอันนี้ ใช้ในการซื้อการ์ด ability ต่างๆ นี่ ตามนี้นะครับ โดยการ์ด ability พวกนี้จะใช้ในการอัปเกรดความสามารถของเหล่าสัตว์ประหลาดของเราได้อย่างไม่ซ้ำกัน และระบบใหม่ที่เพิ่มมาในภาคนี้นั่นก็คือระบบความน่าเกรงขามนั่นเองครับ โดยความน่าเกรงขามจะถูกวัดด้วย ระบบตรงนี้ มีโทเค็นในการวางว่าเราอยู่ระดับไหนแล้ว และยิ่งระดับสูงขึ้นสูงขึ้น เราก็จะยิ่งได้ ability ติดตัวเพื่อเพิ่มความสามารถมากยิ่งขึ้น วิธีการเอาชนะเกมนี้นะครับ นั่นก็คือการสะสมแต้มให้ถึง 20 แต้ม หรือเหลือรอดเป็นคนสุดท้าย ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป ความสนุกของเกมนี้ก็คือ การที่เราได้ต่อสู้กับเพื่อนๆ แย่งชิงกันเพื่อเป็นสุดยอดราชันแห่งโตเกียวนั่นเองสำหรับ Best of the Month ประจำเดือนนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมโจบะก่อนนอนและนี่คือ Best of the Month ของผมประจำเดือนนี้ The Last of Us 2 ล้อเล่นนะ แต่ก็สนุกแล้วก็ได้จบแล้วนะครับ แนะนำเลย คลิปเกมนี้ครับ Tainted Grail The Fall of Avalon มันเป็นเกมที่ผมเล่นมาทุกเดือนนะ แล้วก็เดือนนี้ก็เล่นเยอะก็เลยให้เป็น Best of the Month แล้วกัน เพราะว่าอยากจะพูดถึงมันอยู่แล้ว มันเป็นเกมแนว Dark Fantasy นะครับ เป็น Story Driven ดังนั้นมันจะเป็นเกมที่คุณจะต้องเปิดหนังสืออ่านตลอดเวลา เพราะคุณจะต้องเลือกเนื้อเรื่องที่คุณจะต้องไปนะครับ มันจะเป็นเกมที่ เรามีตัวละครซึ่งอยู่ในบอร์ดของเราบอร์ดหลักบอร์ดผู้เล่นนะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีตัวละครเราซึ่งจะเดินตามแผนที่แผนที่ของเราเนี่ยมันจะโดนควบคุมด้วยจำนวนของenergy ที่เรามีนะครับ ในแต่ละวันเราจะมี energy ซึ่งเราจะเดินไปไหนต้องใช้ energy เราจะไปเจอเนื้อเรื่องที่คุณจะต้องเข้าไปในตึก คุณจะต้องเข้าปีนต้นไม้ คุณจะต้องต่อสู้ คุณต้องใช้ energy หมดเลย energy หมดคุณต้องนอนครับ ถ้าคุณนอน energy เพิ่มขึ้นมาในวันต่อมานะครับ แต่ว่า เวลาของเราก็จะจำกัดเพราะว่าไอตัว menhir ที่เป็นตะเกียงจุดตามหมู่บ้านนะครับมันจะค่อยๆหมดค่อยๆดับลงครับพอครบประมาณ7วัน8วันเนี่ยมันจะหมดลงแล้วเราจะต้องจุดใหม่ถ้าเราไม่จุดใหม่เราก็ความมืดก็จะเข้ามาครอบงำครับเกมมันจะสนุกเพราะว่าคุณจะต้องจัดการกับตัวจังหวะให้ดีว่าคุณจะต้องพักที่ไหนคุณจะต้องเจอเนื้อเรื่องอะไรแล้ว ถ้าเล่นกันหลายคนน่ะมันจะสนุกตรงความเป็น RPG เพราะคุณจะต้องอัพ deck อัพskill ของคุณนะครับ ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดว่ามีอีกคนหนึ่งอ่ะถ้าเกิดมีคนเล่นมากพอเนี่ยแนะนำให้คนหนึ่งเป็นคนเล่าเรื่องครับแล้วก็เป็นคนจัดการทุกอย่างเป็นคน run เกมคล้ายๆเป็น Dungeon Master ของ RPG เกมนี้ ให้ความรู้สึกของเนื้อเรื่องมากกว่าตัวของ gameplay นะครับดังนั้นถ้าคุณเป็นคนที่ชอบแนวเนื้อเรื่องเนี่ยผมแนะนำว่ามีความสนุกแล้วก็ทำให้มันมีเรื่องราวที่คุณสามารถเอาไปพูดต่อได้หลังจากคุณเล่นเกมจบแล้วอะเพราะว่า ในกลุ่มว่าคุณจะทำยังไงดีนะคุณจะไปทางไหนดีก็ถือว่าสนุกมากแนะนำเลยครับ Tainted Grail ครับ
สวัสดีทุกคนที่ติดตามช่องการดีอันนี้ผมดูเล็กไปหน่อยต้องกินยากับฟันลูกตามาแล้วผมก็เลยเล่นลง เกมออฟแต่มันของผมกันดีกว่านั่นก็คือเกม เกมนี้ผมเล่นกับลูกชายชื่อมากไม่เคยชนะลูกเลยเลยเวลาเข้า หยิบเลื่อนหย่อนลงไป โดย ห้ามไม่ให้ถึงมือการชนกัน การชนกัน ถ้าคุณทำได้คุณได้พิเศษเกมนี้บอกเล่นได้ทั้งครอบครัว ตั้งแต่เด็กเล็กยันผู้ใหญ่บอกอากงอาม่าคุณตาคุณยาย เพราะฉะนั้นผมเคยเลือกเกมนี้ให้เป็น Best of the Month
สวัสดีค่ะ Best Game of the Month ของร้านนัดบอร์ดเรานะคะ ก็จะเป็นเกมนี้ค่ะ เกมที่ชื่อว่า Dune นะคะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ทำมาจากหนังนะคะ ซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเคยดูมาก่อนนะคะ ก็ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วก็แนะนำให้ซื้อเลย คนไหนที่ไม่เคยดูมาก่อนก็ไม่เป็นไรค่ะ ยังน่าซื้ออยู่ดีเป็นเกมที่ดีมากค่ะ จุดประสงค์หลักของเกมค่ะ ทุกคนเนี่ยต้องการมาที่ดาวดวงนี้ค่ะ ดาวที่อยู่หน้ากล่องนี้เลยนะคะ มาเพื่อมาเก็บเกี่ยว spice ค่ะ ซึ่ง spice เนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่ามาก ความสามารถของ spice ก็คือทำให้เราเนี่ยมีถ้าเราเสพเนี่ยเราสามารถมองเห็นอนาคตได้ หรืออาจจะมี ผลเกี่ยวกับเรื่องของอายุยืนยาวนะคะ ซึ่ง sprite เนี่ยเกิดมาจากเจ้าหนอนยักษ์ตัวนี้ค่ะ โดยเกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนว strategy แล้วก็เป็น war game ด้วยค่ะ เล่นได้ตั้งแต่ 2-6 คนค่ะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 120 นาทีนะคะ เกมนี้นะคะก็เราสามารถเลือกเผ่าต่างๆ หรือฝ่ายต่างๆ ที่อยู่ข้างหน้านิวตรงนี้นะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 6 ฝ่ายด้วยกัน ความสามารถของแต่ละฝ่ายก็จะแตกต่างกันค่ะ เกมนี้นะคะชนะกันก็ด้วยการยึดครอง stronghold ค่ะ ถ้าชนะคนเดียวโดดเดี่ยวไปเลยก็ชนะด้วยการยึดครองพื้นที่ให้ได้ครบ3 stronghold นะคะ แต่ว่าถ้าเราจับมือกันระหว่างการเล่น เราก็สามารถยึดครอง4 stronghold เราถึงจะชนะนะคะ แต่สำหรับบางตัวจะมีความสามารถพิเศษนะคะ ก็คือทำให้เขาเนี่ยสามารถชนะเกมได้แตกต่างจากฝ่ายอื่นๆ หรือเผ่าอื่นๆ ก็คือว่าเขาเนี่ยสามารถก่อนเริ่มเกมเนี่ยเขาสามารถทำนายค่ะว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะในรอบที่เท่าไหร่ ถ้าเขาทำนายถูกเนี่ยเขาชนะไปเลยคนเดียวค่ะ ดังนั้นระหว่างเล่นเกมเนี่ยเราจะมีการแทรกแซง ให้เกมมันสนุกได้อย่างเช่นเบนกาซิลิสเนี่ยเขาอาจจะไปช่วยเผ่าอื่นๆ หรือจับมือกับเผ่าอื่นๆทำให้เกมเนี่ยมันมีความสนุกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ลูน่าคาเฟ่
สวัสดีค่ะ GMY จากร้าน Luna Cafe ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ Y จะมาแนะนำเกม of the Month ประจำเดือนมิถุนายนค่ะ ซึ่งเกม of the Month ประจำเดือนนี้ก็คือ Neom ค่ะ Create the City of Tomorrow ค่ะ หรือว่าแปลเป็นไทยก็คือเกมสร้างเมืองในอนาคตนะคะ ซึ่งเกมนี้ค่ะจะเป็นแนวประมาณ Tile Laying นะคะคล้ายๆกับ Isle of Skye ค่ะ จะเป็นเกมที่วางถนนให้สามารถวกกลับมาสู่ City Center ได้ แล้วก็จะเป็นแนว drafting นะคะ คล้ายๆกับ Seven Wonder ค่ะ ซึ่งเกมนี้นะคะจะสามารถเล่นได้ 1-5 คนใช้เวลาประมาณ 45 นาที เหมาะสำหรับคนที่มีอายุ 10 ปีขึ้นไปนะคะ ซึ่งเกมนี้ค่ะก็จะแบ่งกันเป็น 3 ยุค มียุค 1 ยุค 2 ยุค 3 ซึ่งเวลาเราเล่นแต่ละยุคนะคะ ก็จะมี tile ให้ 7 อัน ให้เราเลือก 1 tile แล้วก็ tile ที่เหลือส่งให้เพื่อนคนอื่นค่ะ tile ที่เราเลือกนั้นให้มาวางที่บอร์ด ซึ่งบอร์ดก็จะมีตัวสตาร์ทไม่เหมือนกัน แล้วก็เวลาเราวาง tile ค่ะ ให้ถนนสามารถวกกลับมาสู่ City Center ได้ หรือว่าเราสามารถทิ้ง tile ที่เราเลือกค่ะ เพื่อเอาเงิน 5 บาทได้ แล้วพอเราเล่นเล่น tile ไปเรื่อยๆนะคะ จนเหลือ tile 2 อันสุดท้าย 1 อันให้เราเล่น แล้วก็อีกอันนึงให้ทิ้งไปค่ะ ก็จะถือว่าเป็นการจบยุค ซึ่งในแต่ละยุคนะคะ จะมีการจัดสรรทรัพยากร ทรัพยากรจะมีอยู่ 3 ระดับ ก็จะมีราคาแตกต่างกันขึ้นไปนะคะ แล้วก็ จะมี tile ทั้งหมด 6 แบบค่ะ ก็จะมีแบบ เหมือง โรงงาน สิ่งปลูกสร้าง บ้าน แล้วก็ห้างสรรพสินค้า อย่างสุดท้ายก็จะเป็นภัยพิบัติค่ะ ซึ่งภัยพิบัติก็จะมีน้ำท่วม ไฟไหม้ แล้วก็โจรปล้นค่ะ พอจบเกมนะคะ <laughs> พอจบเกมก็จะเป็นการรับ income มาในแต่ละยุคค่ะ ซึ่งเวลามีกลมๆก็จะเป็นสัญลักษณ์บอกว่าเป็น income ที่จะได้มาค่ะ พอเราเล่นจบ 3 ยุคเนี่ย เราก็จะเป็นการนับคะแนน ซึ่งนับคะแนนจากดาวค่ะใน tile หรือว่านับคะแนนจากบ้าน ซึ่ง ถ้ายิ่งบ้านติดกันก็จะเป็น combo แต่ว่าถ้าเมืองไหนไม่มีบ้านนะคะ ก็จะติดลบ10คะแนน ถ้าเมืองไหนมีบ้านแค่หลังเดียวก็จะถือว่าเป็นเมืองร้าง ก็จะติดลบ4คะแนนนะคะ ต่อไปก็คือก็จะได้ คะแนนจากทรัพยากร3ขั้น ซึ่งขั้นนี้ก็จะได้อันละ1คะแนน ขั้นนี้จะอันละ2 ขั้นนี้อันละ10คะแนนค่ะ แล้วก็จะมีเงิน2บาท ก็จะแลกเป็น1คะแนนได้ ต่อมา ก็คือ pollution ค่ะ เมืองถ้าบ้านติดกับ pollution ตรงๆ ก็จะลบ2 แต่ว่าถ้าติดเฉียงๆเนี่ยจะลบ1 แล้วก็มีหักคะแนนจากไอ้นี่ด้วย จากไฟฟ้า ถ้าเมืองไหนไม่มีไฟฟ้านะคะ ก็จะติดลบ5คะแนน แล้วก็พอนับคะแนนเรียบร้อยแล้วเนี่ย คนไหนมีคะแนนมากที่สุดคนนั้นเป็นผู้ชนะค่ะ สำหรับ Final Thought ของเกม NEOM นี้นะคะ ไวรู้สึกว่ามันเข้าใจง่ายนะคะ สัญลักษณ์ที่เขาให้มาในไทยเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะบ่งบอกชัดเจน แล้วก็เกมนี้ค่ะ สามารถ interact กับคนอื่นได้ เพราะว่าสามารถลดทรัพยากรหรือว่าลดเงินที่เราจะจ่ายเพื่อเอาทรัพยากรจากคนข้างๆมาได้ แล้วก็เนื่องจากเกมนี้ค่ะ เป็นแนว tile laying นะคะ ก็เพราะว่าในแต่ละ tile อะค่ะ มันก็จะให้ถนนมาคนละแบบ มันก็จะอาจจะเป็น puzzle หน่อยๆ ก็สนุกดีค่ะ สามารถนำเพื่อนๆมาเล่นได้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสำหรับเกมยอดเยี่ยมในเดือนนี้ของผมขอให้เป็นเกม Carson City นะครับ ซึ่ง Carson City เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ โคตรเท่นะครับ สำหรับผมเป็นเกมที่เท่เท่โคตรโคตรเท่มากๆเลยปกติเนี่ย ผมไม่ใช่จะเล่นแต่ Ameritrash นะ ผมก็เล่นยูโรด้วยนะครับ แล้วก็เล่นชอบหลายเกมมากๆเลย โดยเกมนี้เป็นเกมยูโรเลยนะครับ แต่เป็นยูโรที่มีกลิ่นอาย มีการ dice chucking อ่ะมีการทอยลูกเต๋าเพื่อสู้กันด้วยนะครับ แต่ว่าล่าสุดที่เล่นก็ไม่ได้เล่นใช้ลูกเต๋านะ ใช้โมดูลที่เป็นแบบว่าคว่ำและเปิดเอา มันก็จะได้อารมณ์ที่แบบเฮ้ยเราคำนวณได้เพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ตัวเสริมอะไรมีเพิ่มเยอะแยะมากมาย อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าผมพูดในแง่มุมของ Big Box นะครับ ซึ่ง Big Box เนี่ยมันจะรวมตัวเสริมมาครบครบทุกตัวเสริมเลยอยู่ในนี้เลยนะครับ รวมถึง component เนี่ยก็อัปเกรดด้วยนะครับ กล่องก็สวยงามอลังการมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นแล้วฟินมากๆเลย คือตอนแรกเนี่ยแต่ก่อนไม่ใช่แต่ก่อนปัจจุบันในอนาคตด้วยคือเวลาเล่นยูโรเนี่ยผมจะไม่สนธีมเลย เพราะว่าธีมแม่งไม่ได้มีอะไรเกี่ยวข้องอยู่แล้ว ผมยิ่งหลาย ๆธีมเนี่ยผมไม่ได้อินกับมันด้วย ผมไม่รู้จักผมไม่ค่อยเก่งประวัติศาสตร์อะไรขนาดนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นธีมประวัติศาสตร์ธีมสร้างโบสถ์ธีมอะไรอะพ่อค้า ในยุคเรเนซองส์อะไรพวกนี้ครับคือผมไม่ได้สนเลยผมสนแค่ว่ามันสนุกไม่สนุกนะซึ่งมันสนุกอะไรประมาณนี้หลายๆเกมก็สนุกนะครับแต่เกมนี้เนี่ยธีมมันใส่เข้ามาได้อย่างลงตัวมากคือในทุกๆ action ทุกๆการกระทำทุกๆ building ทุกๆอย่างทุกๆ character อะไรเงี้ยมันแบบมันไม่ใช่แค่เอารูปมาใส่เอาชื่อมาใส่เอาแบบเอาธีมมาใส่แต่ว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนั้นจริงๆคือตัวนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆตัวนี้มันให้ความรู้สึกนี้จริงๆ action นี้มันให้ความรู้สึกแบบเราเป็นคาวบอยจริงๆคาวบอยต้องเลี้ยงม้าต้องมีม้าต้องแข่งม้าต้องมีฟาร์มวัวต้องมีขุดทองเอามีแบงค์มีคือแบบเฮ้ยมันคือเมืองคาวบอยชัดๆเลย Carson City นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็ตอนที่เล่นเนี่ยก็ประทับใจมากเล่นแล้วนานๆทีจะได้เล่นเกมแล้วขนลุกจริงๆนะครับอันนี้ก็ อยากรู้รายละเอียดเยอะๆกว่านี้ว่าเฮ้ยทำไมผมชอบเกมนี้ขนาดนี้นะครับแล้วมันดียังไงนะครับก็ไปดูรีวิวกันได้นะครับเขาจะมีเกมหนึ่งชื่อว่า Senator นะครับรีวิวไปแล้วตอนแรกอะตัดสินใจอยู่ว่าจะเอาอันไหนดีอันนี้หรือ Senator ดีสุดท้ายก็ขอยกให้อันนี้แล้วกันก็ไว้เจอกันใหม่เดือนหน้าก็ไปดูท่านอื่นต่อเลยครับผม
สวัสดีครับก้องกบวรบลครับ วันนี้เกม of the Month ของผมก็คือเกมที่ชื่อว่า Smartphone Inc. ซึ่งความน่าสนใจของเกมนี้คือมันเป็นเกมเบาครับ เป็นเกมเบาที่weight ประมาณ 2 กว่าๆเท่านั้นเอง เป็นเกมที่ง่าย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 ในหลายแง่มุมมากนะครับ เป็นแค่เกมที่ผลิตของแล้วเอาไปขาย แต่ความน่าสนใจคือในความเรียบง่ายของมันเนี่ยกลับทำให้เราต้องมานั่งคิดหลายอย่าง และสามารถจำลอง feeling ของเกม Economic ขนาดใหญ่อย่าง Food Chain Magnate ได้นะครับ โดยใช้เวลาการเล่นเพียงแค่ 60 นาทีเท่านั้นเอง ซึ่งตอนแรกนะครับผมยอมรับเลยว่าเกมนี้ทำไมมันฟังดูแบบคือคน hype เยอะมากนะในฐานะเกม Economic เนี่ยฟังแบบเฮียโมเมนต์อะปกติเกมนี้แบบคนโมเยอะๆ hype เยอะๆเนี่ยผมจะรู้สึกว่าแบบเราจะไม่ชอบ แต่เกมเนี้ยก็ โอเคนะ <laughs> เกมนี้เล่นกันเพียง 5 รอบนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยทุกคนเล่นเหมือนกันหมดก็คือต้องทำการเล่น puzzle ในการวางผังองค์กรกันว่าในรอบนี้เราจะทำอะไรบ้าง เราจะตั้งราคาสินค้าขึ้นหรือลง เราจะผลิตของมากี่ชิ้น เราอยากจะทุ่มงบวิจัยเทคโนโลยีมากแค่ไหน เราอยากจะทุ่มทรัพยากรในการขยายสาขามากเท่าใด ซึ่งในการวางผังตรงนี้ผู้เล่นแต่ละคนจะถูกจำกัดด้วยระบบของเกมนะครับทำให้เราต้องตัดสินใจว่าเราอยากจะลงทุนตรงไหนให้มากที่สุด เปิด phase มาคุณตั้งราคาเท่านี้ คุณอยากจะวิจัยเทคโนโลยีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคุณอยากจะขยายสาขาไปที่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดเสร็จแล้วก็จะมาขายนะครับความน่าสนใจซึ่งเป็นไปตามโลกความจริงของเกมนะครับก็คือผู้เล่นที่ ตั้งราคาต่ำสุดจะได้ขายก่อน ซึ่งลูกค้าในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีความต้องการไม่เหมือนกันนะครับอย่างเช่นโอเคภูมิภาคนี้ต้องการของถูกของแพงในจำนวนไม่เท่ากัน บางภูมิภาคก็จะบอกว่าเอ้ยฉันอยากได้มือถือเล่นเกมอยากได้มือถือเล่น Wi-Fi มือถือมี 4G บางที่ก็ไม่มี เราต้องไปตั้งราคาแล้วก็วิจัยโดยที่อิงจากความต้องการเนี้ยส่วนหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณวางแผนไม่ดีนะครับสินค้าที่คุณเตรียมไว้ขายเนี่ยคุณอาจจะโดนคู่แข่งถมไปที่ไปหมดก่อนก็ได้ ซึ่งก็เหมือนโลก economic ทั่วไปนะครับ การที่คุณขายของแพงไม่กี่ชิ้นเนี่ยอาจจะดีกว่าการที่บางคนเนี่ยขายของราคาถูกสแปมตลาดไปทั่วก็ได้ คุณก็บอกเฮ้ยอย่างเงี้ยมันไม่ต่างกับเกม economic ทั่วไปนี่หว่า แล้วมันทำไมถึงเป็น best of the month นะครับ มันเป็นเพราะว่าเกมมันง่ายครับ คุณได้ feeling ที่เกือบทุกอย่างที่เกม economic มี คุณมีการวางแผน คุณมีการคำนวณต้นทุน แล้วคุณก็ดูว่าจะสู้ยังไง แล้วทั้งหมดใน feeling เนี้ยจบในเวลาแค่ 60 นาทีนะครับ แล้วเกมมันให้โมดูลมาเยอะ คือโมดูลที่แบบว่าเล่น hardcore mode เล่นเกมยากก็ได้ มีต้นทุนที่แบบต้องติดลบ ซึ่งแล้วแต่รอบของเกมก็จะมีการสุ่มเทคโนโลยีที่แตกต่างกัน แล้วก็ achievement ที่ทำให้คุณอยากจะ วางแผนการผลิตบางอย่างเป็นพิเศษ แน่นอนว่ามันไม่สามารถทดแทนเกมขนาดใหญ่ได้นะครับ แต่ว่ามันเป็น introductory economic game ที่ผมคิดว่าดีมากๆเกมหนึ่งนะครับ เล่นได้ทั้งระดับครอบครัวแล้วก็ยันระดับแบบเกมเมอร์เป็นเกมแบบคั่นเวลา อยากให้ลองเล่นกันนะครับ Smartphone Inc.
สวัสดีครับเดียวจาก Board Game Night นะครับผมวันนี้ Best of the Month ของเราครับ เรายกให้กับเกมเกมนี้ไปเลยนั่นคือนี่ It's a Wonderful World สร้างโลกมหัศจรรย์นั่นเอง อันนี้เป็นเวอร์ชันภาษาไทยด้วยนะ Dice Up Games เขาซื้อลิขสิทธิ์มานะครับผมสำหรับ It's a Wonderful World เนี่ยนะครับเขาก็จะใช้ mechanic ในการเล่นที่เป็น draft card ผสมกับสะสมทรัพยากรมีการก่อสร้างอะไรอย่างนี้ว่าไป ซึ่งการ draft card เนี่ยหลายคนก็คงจะคุ้นเคยกับ mechanic นี้ในหลาย ๆ เกมอย่าง Sushi Go อย่างนี้ อย่าง Seven Wonder อย่างนี้ ดังนั้นคุณก็จะคุ้นเคยกับวิธีการเล่นได้ไม่ยากเลย นอกจากนี้ใครที่ชอบเกมแนวสะสมทรัพยากร แล้วก็ชอบในการสร้าง combo ต่อ ๆ ไป เช่น Splendor อย่างนี้ หรือว่าจะเป็นแบบ Gizmo อะไรอย่างนี้นะครับ สร้างการ์ดมาเป็นทรัพยากรแล้วใช้ต่อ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 ไปอย่างนี้ อันนี้ก็เข้าทางเหมือนกัน อย่างที่คุณผู้ชมรู้กันนะฮะ เกมแนว draft card ในความสนุกของเขาเนี่ยมันจะอยู่ตรงที่ว่าเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยนะครับผมเขาจะส่งการ์ดอะไรมาให้ และเราจะต้องทำยังไงต่อไป ความแตกต่างในการ draft card ของเกมนี้นะครับก็คือถ้าเป็นเกมอื่นๆ อย่าง 2 เกมที่ดัวบอกมาก่อนหน้านี้ เวลาเรา draft แล้วปุ๊บมันสร้างปั๊บเกิดเอฟเฟกทันที แต่ถ้าเกิดว่าเป็น It's a Wonderful World เนี่ยนะครับผมเมื่อเรา draft การ์ดมาเสร็จแล้ว เรายังเก็บไว้ตัดสินใจได้อีกต่อหนึ่งว่าเราจะเอาการ์ดนี้มาสร้างแล้วรอให้เกิดผลของมัน หรือเราจะเอามันไปแปรสภาพเพื่อเอาทรัพยากรก็ได้ นอกจากนี้นะครับเกมแนวสะสมทรัพยากรหรือว่าการสร้างอะไรต่างๆ นี่หลายคนน่าจะคุ้นเคยน่าจะถนัดกัน แต่ความเร้าใจความตื่นเต้นเดียวบอกเลยว่าไม่เหมือนเกมอื่นๆอย่างแน่นอน ดังนั้นครับคุณจะสามารถสนุกกับเกมนี้ได้อย่างไม่ยากเลย แล้วก็มีอัตราการเล่นซ้ำค่อนข้างสูงทีเดียวเพราะว่าการ์ดในเกมนี้เนี่ยมีมาให้เยอะมากเป็นร้อยใบเลยทีเดียว แต่เกมที่คุณเล่นในแต่ละเกมเนี่ยใช้ไม่ถึงหรอก ดังนั้น replayability ของเขามีได้เรื่อยๆเลย คุณอาจจะเจอการ์ดใหม่ที่คุณยังไม่เคยเล่นมาก่อนในสักตา4ตา5อะไรอย่างนี้ก็ยังเจออยู่ นอกจากนี้แล้วนะฮะในเกมนี้เนี่ยเล่นได้จำนวนผู้เล่นมากมายครับ ตั้งแต่ 5 คนไล่ลงมา 4 คน 3 คน 2 คนก็เล่นได้มีโหมดในการเล่นอยู่ นอกจากนี้เล่นคนเดียวก็ยังได้ครับ ทีมโดดเดี่ยวเนี่ยน่าจะชอบเลยทีเดียว เพราะมีทั้งการเล่นคนเดียวแบบโหมดปกติ และการเล่นคนเดียวแบบโหมดเนื้อเรื่องด้วย สามารถเล่นได้หลาย ๆ ครั้งเลยทีเดียวนะอ่ะไปลองดูครับสำหรับ It's a Wonderful World สร้างโลกมหัศจรรย์นะฮะ Best of the Month ประจำเดือนมิถุนายนจาก Board Game Night ครับผม
สวัสดีครับ ผมบอยจากเพจ Little Dice and Meeple นะครับ ก็วันนี้ผมจะมานำเสนอ Best of the Month ประจำเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเกมที่ผมเลือกก็คือเกม Clinic นั่นเองนะครับ เกม Clinic เป็นเกมยูโรระดับหนักครับ ซึ่งเราจะรับบทเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนะครับ มาออกแบบสร้างโรงพยาบาล แล้วก็สร้างชื่อเสียงให้โรงพยาบาลแข่งกันนะครับ ซึ่งในเกมเนี่ยเราสามารถออกแบบได้ครับว่าเราจะโรงพยาบาลเราจะมีลักษณะเป็นยังไง จะตรวจแผนกไหนบ้าง จะเป็นตรวจจิตเวชไหม จะตรวจโรคประสาทไหม หรือว่าจะเป็นตรวจโรคกระดูกโรคข้อไหม ไอเดียเกมก็ง่ายๆครับก็คือในเกมเนี่ยนอกจากเราจะสร้างโรงพยาบาลแล้วนะครับเราจะต้องทำการจ้างหมอนะครับนะจ้างพยาบาลนะครับนะแล้วก็พยายามดึงคนไข้ให้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาลเรานะครับถ้าเราสามารถจับคู่หมอกับคนไข้ที่เป็นสีเดียวกันได้ก็จะถือว่ารักษาได้ แต่ถ้าสมมติว่าหมอเราเก่งไม่พอคนไข้อาการหนักมากกว่านะครับเราจะต้องจ้างพยาบาลเพื่อมาอุดส่วนต่างนะครับในการรักษา พอเรายิ่งรักษาคนไข้ได้นะครับยิ่งคนไข้อาการหนักเราจะยิ่งได้เงินกลับมาเยอะนะครับซึ่งเงินตัวนี้เราจะเอาไปซื้อเป็นค่าชื่อเสียงก็คือเป็นค่าคะแนนในเกมนั่นเองนะครับ เกมนี้เนี่ยมันมีจุดน่าสนใจอย่างหนึ่งครับคือทุกครั้งที่หมอกับพยาบาลหรือว่าคนไข้เข้ามาโรงพยาบาลเราเนี่ยมันจะมาทุกคนจะมาพร้อมกับรถด้วยนะครับทำให้เราต้องออกแบบโรงพยาบาลเราเนี่ยให้มีที่จอดรถให้เพียงพอด้วยนะครับโดยรวมที่ผมเล่นแล้วผมรู้สึกว่าธีมมันค่อนข้างจะดีเลยนะครับทำค่อนข้างจะได้สมจริงมากยิ่งพอมีตัวเสริมนะครับตัวเสริมมันจะมีแบบการให้เลือดนะครับมี ambulance นะครับมีการให้หมอกลับไปนอนพักที่หออ่านหนังสือเพิ่มความเก่งนะครับทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันรู้สึกว่าผมเล่นไปแล้วอยากจะลองเล่นซ้ำดูอีกนะครับอยากจะลองใส่ตัวเสริมเข้ามาแล้วจะรู้ว่าเกมมันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับมันเป็นยูโรระดับหนักก็จริงครับแต่ว่ามันมีกลไกที่สับสนแค่ช่วงสร้างโรงพยาบาลแค่นั้นเองนะครับถ้าคุณเข้าใจตรงนี้และผ่านตรงนี้ไปได้ผมว่าเกมมันเล่นไม่ยากจนเกินไป เป็นอีกเกมหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนได้ลองดูครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเล็กจากร้านเล่นนะครับ วันนี้จะมา Board Game of the Month นะครับ เดือนประจำเดือนมิถุนายนกับเกมนี้นะครับ Clinics นะครับ เกมนี้นะครับเป็นเกมที่ผมชอบมากๆเกมหนึ่งในปี 2014 ที่ผมไปเอเซนเนี่ยผมได้ไปซื้อตัวนี้มา แล้วก็เฮ้ยเกมอะไรเนี่ยมันแบบเหมือนเป็นเกมทำมือเลยนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่ผมเล่นแล้วสนุกมากๆ 5 ปีให้หลังเนี่ยเขาได้ทำตัว Deluxe Edition ออกมานะครับตัวนี้พร้อมกับภาคเสริมที่ออกมาทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด 13 expansion ด้วยกัน เกมนี้เขาจะให้เราเล่นเป็นเจ้าของคลินิกนะครับ ซึ่งคุณจะต้องพยายามบริหารนะครับ แล้วก็บริหารแม้กระทั่งการสร้างห้องต่างๆ คุณต้องวางแผนว่าห้องนี้จะวางไว้ตรงจุดนี้จุดนี้เพื่อให้คนไข้แล้วก็แพทย์เนี่ยเดินเดินได้น้อยที่สุด เพราะแต่ละก้าวที่เดินเนี่ยจะเป็นแต้มลบของเรานะครับ ตัวเกมเนี่ยจริงๆเล่นง่ายมากๆ ถึงแม้กระทั่ง weight 4ก็ตาม แต่ว่า แต่ละรอบเนี่ยคุณแค่เลือก tile ออกมานะครับ แล้วเปิดพร้อมกันนะครับ แล้วก็ในแต่ละรอบทำ3 action นะครับ 6 รอบจบเกม action มีอะไรบ้าง action มีสร้างตึก ซึ่งแต่ละ action เนี่ยคุณก็สร้างได้2ห้อง หรือ Recruit บุคลากรก็คือ Recruit หมอหรือ พยาบาลนะครับ หรือนำคนไข้เข้ามาแค่นี้เองนะครับ คนไข้ยิ่งป่วยหนักเรารักษาเรายิ่งได้เงินเยอะ จบเกมเนี้ยจุดเด่นของเกมคือแต่ละรอบเนี้ยเงินคุณต้องเอาไปซื้อแต้มนะครับ ถ้าสมมติเงินผ่านรอบไปแล้วคุณจะเอาไปซื้อแต้มไม่ได้อีกนะครับ ก็เป็นเกมที่ต้องใช้ การคำนวณเยอะหน่อย เพราะฉะนั้นมันเลย weight ผมเลยมองว่า weight มันเลยเยอะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเกมไม่ได้ยากเลย แนะนำให้ทุกคนลองเล่นกันดูกับ Game of the Month ประจำเดือนมิถุนายนนี้กับ Clinic Deluxe Edition ครับ
Best of the Month นะครับประจำเดือนมิถุนายนนะครับของช่อง Burning Board Game นะครับสำหรับผมนั้นผมขอยกให้กับเกมนี้เลยครับนั่นก็คือเกม D-Marker นั่นเองนะครับเกมนี้นะครับผู้เล่นทุกคนนะครับจะได้สวมบทบาทนะครับเป็นพรรคการเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ในประเทศเยอรมนีนะครับก็จะเป็นช่วงในสมัยที่ตอนนั้นเยอรมนีนะครับยังเป็นเยอรมนีตะวันออกแล้วก็เยอรมนีตะวันตกอยู่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยเริ่มจะมีระบบการเลือกตั้งเข้ามานะครับซึ่งเขาจะทำการเลือกตั้งเนี่ยเป็นรัฐๆไปนะครับเพื่อหาคะแนนในแต่ละรัฐสูงสุดแล้วก็พรรคการเมืองใดนะครับที่ชนะในแต่ละรัฐนั้นจะเอาคะแนนมารวมกันตอนสุดท้ายนะครับเพื่อหาผู้เล่นคนที่มีคะแนนสูงสุดก็จะได้เป็นพรรคการเมืองที่จะได้ตั้งเป็นรัฐบาลนั่นเองนะครับซึ่งเกมนี้นะครับมันมีจุดที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยมันเป็นเกมที่ค่อนข้างเก่าแล้วนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าก่อนหน้านี้ที่เป็น First Edition เนี่ยมันตั้งแต่อยู่ปีไหนแล้วครับก็อันนี้ก็จะเป็นตัว Second Edition นะครับซึ่งได้ค่าย Spellwork นะครับเอามาทำการ reprint ใหม่นะครับทำให้กฎมีการปรับกฎเล็กน้อยนะครับทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับกฎก็จะ clean ขึ้นนะครับมี PS เนี่ยที่ค่อนข้างชัดเจนเลยเล่นตั้งแต่phase 1จนถึง phase 9เนี่ยค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับแล้วก็เป็นเกมที่ค่อนข้างสนุกมากด้วยนะครับก็เป็นเกมแนวที่เรานะครับจะต้องพยายามนะครับเสนอมติพรรคของเรานะครับให้matching กับความสนใจของประชาชนในแต่ละรัฐนะครับซึ่งในแต่ละรอบนั้นเนี่ยเราก็จะอาจจะมีการใช้สื่อควบคุมสื่อด้วยในการเปลี่ยนแปลงความคิดเห็นของประชาชนนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยสิ่งที่ประชาชนเนี่ยสนใจบางอย่างเนี่ยเขาสนใจกันแบบมากแบบมากยิ่งยวดเลยนะครับเราก็ไม่สามารถใช้สื่อไปเปลี่ยนแปลงเขาได้นะครับแล้วก็ในแต่ละรัฐนั้นเนี่ยเราก็ต้องส่งหัวคะแนนนะครับไปรวบรวมความนิยมของประชาชนมาครับเพื่อเปลี่ยนเป็นผลโหวตนะครับแล้วก็ผลโหวตเหล่านั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนเป็นแต้มให้กับเรานะครับมันก็จะมีเงื่อนไขการชนะในแต่ละรัฐด้วยว่าเฮ้ยพรรคเนี่ยทำคะแนนโหวตได้เกิน 50 หรือไม่นะครับถ้าไม่ถึง 50เนี่ยมันต้องมีการจัดตั้งพรรคร่วมรัฐบาลอะไรพวกนี้มันก็มีเงื่อนไขที่ทำให้เกมเนี่ยมีความสนุกยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เกมเนี่ยมีแบบ2 variant ด้วยนะครับก็คือสำหรับผู้เล่นที่เป็นแบบ beginner นะครับที่จะเล่นแบบเหมือน tutorial เฉยๆนะครับแล้วก็เล่นแบบ advanced เลยก็คือเล่นแบบ 5 รอบ 7 รัฐนะครับถ้าเกิดใครที่เป็นคอยูโรเกมหนักอยู่แล้วนะครับผมแนะนำว่าให้เล่นแบบ 5 รอบ 7 รัฐไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะสนุกมากนะครับซึ่งทำไมถึงผมถึงแนะนำ5รอบ 7 รัฐนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแบบ 4 รอบ 4 รัฐเนี่ยครับมันจะมีของเริ่มต้นให้ซึ่งตอน set up เนี่ยมันก็จะมีการแบบมีของไปอยู่แล้วทำให้แบบเราสามารถบิวต่อไปเรื่อยๆแล้วได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเล่นกันแบบ 5 รอบ 7 รัฐเนี่ยไอ้3รัฐที่เหลือเนี่ยเราจะไม่มีของเลย ซึ่งเราเนี่ยต้องไปค่อยๆเกลี้ยกล่อมประชาชนกันทีละนิดทีละนิดนะครับก็เพื่อให้แบบอินธีมมากขึ้นครับแล้วเราก็สามารถใช้พวกการ์ด Shadow Cabinet นะครับก็คือการ์ดแบบองค์กรมืดนะครับไปเปลี่ยนความคิดของประชาชนได้ด้วยนะครับถ้าใครอยากรู้นะครับว่า ความคิดเห็นของ D-Marker มันเป็นยังไงก็ลองไปดูคลิปของ YouTube ของช่องบอร์ดและบนได้นะครับ ซึ่งพี่ก้องก็ได้รวบรวมคนที่เขาแบบเล่นเกมนี้แล้วก็มาคุยกันนะครับ ฟังเพลินๆนะครับ ใครอยากรู้ว่ามันสนุกยังไงก็ลองไปดูกันนะครับ เพราะว่าถึงแม้ว่าผมจะเอามาเป็น Best of the Month ช้าคนอื่นก็จริงนะครับ แต่ผมมาเป็นส่วนที่จะการันตีเพื่อนๆว่าเกมนี้เนี่ยมันดีจริงๆนะครับ แล้วก็ใครถ้าเกิดไม่ได้เล่นเนี่ยต้องไปหาลองเล่นให้ได้นะครับ ส่วนเดือนหน้านะครับจะเป็นเกมไหนนะครับที่จะเป็น Best of the Month นะครับก็อย่าลืมติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกันครับบ๊ายบาย
นั่นก็คือทั้งหมดของบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนนี้นะครับ เดือนหน้าจะมีเกมอะไรบ้างก็มาดูกันได้นะครับผม ขอบคุณที่ติดตามรับชมกัน บ๊ายบาย